สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ คลิปนี้แต้วพามาชมที่ดินสวนผลไม้นะคะ ซึ่งเจ้าของแบ่งขายค่ะทั้งหมด 6 แปลงค่ะ ซึ่ง 4 แปลงจะมี 1 ไร่ค่ะ และอีก 2 แปลงนะคะจะมี 3 ไร่ค่ะ ส่วนใหญ่ผลไม้ก็จะเป็นทุเรียนนะคะ นอกนั้นก็จะมีมังคุดส้มโอ เงาะค่ะ ผสมกันนะคะทุกคน เจ้าของขายนะคะ ต่อไร่ไร่ละ2,500,000 บาทค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ
สวนทุเรียนและสวนผลไม้ผสมแปลงนี้นะคะ เจ้าของแบ่งขายอยู่ที่ 6 แปลงค่ะ เดี๋ยวแต้วขึ้นรูปให้ที่หน้าจอนะคะ ทั้ง 6 แปลงค่ะ ซึ่งแบ่งขาย 1 ไร่จะมีอยู่ด้วยกัน 4 แปลงค่ะ แบ่งขาย 3 ไร่จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แปลงนะคะ ทุกแปลงหน้าแปลงติดกับถนนลาดยางค่ะ
ตรงนี้นะคะทุกคนแปลงละ 1 ไร่ค่ะ ซึ่งเจ้าของได้ยื่นแบ่งแยกเรียบร้อยแล้วนะคะ รอรับโฉนดอย่างเดียวค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะสวนผลไม้ 1 ไร่ค่ะ ไร่ละ2,500,000 บาทนะคะ ด้านหน้าตรงนี้แปลงละ 1 ไร่ค่ะ ด้านหน้าจะติดถนนลาดยางถนนสาธารณะนะคะ ทุกคนกว้างสวนกันได้ค่ะ ซึ่งภายในแปลงนะคะ แต่ละแปลงก็จะมีปลูกก็คือปลูกผลไม้มาแล้วนะคะ ประมาณ 4 ปีค่ะ ก็จะมีทุเรียนนะคะ มีเงาะ มีส้มโอ มีมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีมังคุดค่ะ รวมๆแล้วนะคะ แต่ละแปลงก็จะมีผลไม้รวมแล้วประมาณ 35-40 ต้นค่ะ
ไปค่ะทุกคน เราไปดูวิดีโอและภาพมุมสูงของแปลง1ไร่กันค่ะ แปลง1ไร่เจ้าของแบ่งไว้ทั้งหมด4แปลงนะคะ แปลงละ1ไร่ต่อแปลง2,500,000 บาทค่ะ ผลไม้ส่วนใหญ่จะผสมกันนะคะ มีทั้งทุเรียน เงาะ ส้มโอ มังคุด มะพร้าวค่ะ แล้วก็ยังมีกระท้อนด้วยนะคะ เป็นบางแปลง ลูกค้าดูวิวสิคะ เห็นไหมคะ เห็นวิวเขาชัดเจนมากๆเลยนะคะ ถ้าเราทำบ้าน2ชั้นค่ะ
แต่ละแปลงนะคะทุกคนมีหลักหมุดชัดเจนค่ะ เพราะว่าเจ้าของยื่นแบ่งแยกเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าแปลงนะคะ แต่ละแปลงแปลงที่1ถึง4นี่นะคะ มีความกว้างประมาณ 25-30 เมตรค่ะ แล้วก็ลึกไปนะคะ ทุกคนเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมค่ะ ด้านข้างมีความลึกประมาณ100 กว่าเมตรค่ะ ด้านหน้าแปลงติดถนนสาธารณะค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะแต้วเข้าชมได้เลยนะคะสำหรับสวนผลไม้แบ่งขายค่ะ เริ่มที่ 1 ไร่นะคะ ซึ่งตรงนี้อย่างที่แต้วบอกนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 แปลงค่ะ แปลงละ 1 ไร่ ไร่ละ2,500,000 บาทค่ะ ผลไม้พร้อมเก็บพร้อมทานด้วยนะคะ และที่สำคัญเจ้าของดูแลอย่างดีค่ะ ให้ผลผลิตแล้ว แต่ว่าที่ต้องขายเพราะว่าท่านเจ้าของอายุมากแล้วนะคะ ไม่มีเวลามาดูแลค่ะ สนใจนะแต้วเข้าชมได้เลยนะคะด่วนๆเลย มีเพียงแค่ 6 แปลงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ แต้วจะพาไปดูแปลงที่ 5 ที่ 6 ค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนหลังจากที่ดูแปลงละ 1 ไร่กันแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวแต้วพาไปดูแปลงละ 3 ไร่กันค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีทุเรียนค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงละ 3 ไร่กันเลยค่ะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านนู้นค่ะ ตรงนี้นะคะคือแปลงที่ 5 และที่ 6 ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะหลักหมุดจะเป็นแปลงที่ 6 ค่ะ ก็จะมีความกว้างนะคะประมาณ 15-20 เมตรค่ะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นหลักหมุดนะคะของแปลงที่ 6 ค่ะ แล้วก็ยาวไปจนถึงสุดตรงนู้นนะคะ คือแปลงที่ 5 ค่ะ ซึ่งแปลงที่ 5 และ 6 นี้นะคะ จะมีพื้นที่ 3 ไร่ค่ะ คือจะได้เนื้อที่เลยนะคะ 3 ไร่ ส่วนใหญ่จะปลูกทุเรียนค่ะทุกคน ทุเรียนนะคะ แปลงที่ 5 จะมี 97 ต้นค่ะ นอกนั้นก็จะมีเงาะ มีมังคุด มีกระท้อนนะคะ ผสมกันนะคะ ส่วนแปลงที่ 6 จะมีทุเรียนประมาณ 79 ต้นค่ะ ผสมกับผลไม้อื่นก็จะมีเงาะ ส้มโอ มังคุดค่ะ ไปค่ะทุกคนเราไปชมด้านในกันเลยนะคะ ว่าแต่ละแปลงผลไม้เป็นแบบไหนค่ะ ไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นถนนเข้าแปลงแปลงที่ 5 และที่ 6 ค่ะ ซึ่งหน้าแปลงก็จะติดถนนลาดยางถนนสาธารณะเหมือนกันเลยนะคะ ทุกแปลงเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปชมผลไม้กันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมผลไม้แปลงที่ 1 2 3 4 กันนะคะ ซึ่งแปลงที่ 5 ที่ 6 จะอยู่ด้านในฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ไปเลยค่ะ ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นแปลงที่ 1 2 3 4 ค่ะ
แปลงที่ 1 2 3 และ 4 เป็นแปลงที่ปลูกผลไม้ผสมไว้ค่ะทุกคน มีปลูกส้มโอ มีเงาะ มีมังคุด มีทุเรียนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนนะคะ บางแปลงก็จะมีมะพร้าว บางแปลงก็จะมีกระท้อนค่ะ ให้ผลผลิตแล้วเป็นบางต้นนะคะ บางต้นก็ยังไม่ให้ผลผลิตค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ แปลงที่ 1 2 3 และ 4 นี้นะคะ จะปลูกต้นไม้ผลไม้มาแล้วประมาณ 4 ปีค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ มาเลือกมาดูมาชมได้เลยค่ะว่าชอบแปลงไหนนะคะ มานับต้นไม้ได้เลยค่ะว่าแปลงไหนมีต้นอะไรบ้าง แล้วก็จับจองกันได้เลยค่ะด่วนๆเลยนะคะ มีแค่ 4 แปลงเท่านั้นค่ะสำหรับแปลง 1 ไร่ค่ะ ราคาแปลงละ 2,500,000 บาทนะคะ ต่อ 1 ไร่ค่ะ มาชมมาเลือกมานับเลยนะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้างค่ะ แล้วก็รีบจับจองกันได้เลยนะคะ นัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเราไปดูแปลงที่ 5 และแปลงที่ 6 กันค่ะ แปลงที่ 5 และแปลงที่ 6 นี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนค่ะ แบ่งขายที่แปลงละ 3 ไร่ค่ะ ไปเลยค่ะทุกคนเราไปดูวิดีโอและภาพมุมสูงกันเลยค่ะ แปลงที่ 5 แบ่งขายเนื้อที่ 3 ไร่ค่ะ มีปลูกทุเรียนประมาณ 90 กว่าต้น มีเงาะ 3 ต้น ส้มโอ 11 ต้น มังคุด 11 ต้นค่ะ ให้ผลผลิตแล้วเป็นบางต้นนะคะ ส่วนทุเรียนให้ผลผลิตประมาณ 20 ต้นค่ะ นอกนั้นปลูกมาประมาณ 3-4 ปีค่ะ อีกไม่นานนะคะ ทุเรียนก็จะให้ผลผลิตแล้วค่ะ แปลงที่ 6 แบ่งขาย 3 ไร่ค่ะ มีทุเรียนปลูกไว้ประมาณ 70 กว่าต้น มีมังคุดประมาณ 9 ต้น มีมะยงชิด 2 ต้นค่ะ ให้ผลผลิตแล้วเป็นบางต้นนะคะ ส่วนทุเรียนให้ผลผลิตประมาณ 10 กว่าต้นค่ะ นอกนั้นที่เหลือนะคะ ปลูกมาประมาณ 3-4 ปี เช่นเดียวกันกับแปลงที่ 5 ค่ะ แปลงที่ 5 และแปลงที่ 6 นี้นะคะ จะเห็นวิวเขาผาผึ้งชัดมากๆเลยค่ะแต่ว่าแปลงที่ 1-4 ก็เห็นวิวเขานะคะ ถ้าเราสร้างบ้านแบบ 2 ชั้นขึ้นไปก็จะเห็นวิวเขาชัดมากๆเช่นเดียวกันค่ะ บ่อน้ำบ่อนี้นะคะจะเป็นของแปลงที่ 6 ค่ะ มีน้ำตลอดทั้งปีไม่แห้งค่ะ แต่ว่าทุกแปลงนะคะ เจ้าของก็ติดตั้งระบบน้ำไว้เรียบร้อยทุกแปลงแล้วค่ะ ระบบรดน้ำเป็นระบบอัตโนมัติค่ะ เจ้าของเดิมดูแลไว้อย่างดี ตัดตกแต่งสวนไว้อย่างสวยงามและสะอาดตามากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ มีเพียงแค่ 6 แปลงเท่านั้นนะคะสำหรับสวนทุเรียนและสวนผลไม้ผสมแบ่งขายค่ะ 1 ไร่มี 4 แปลงค่ะ 3 ไร่มี 2 แปลงค่ะ เจ้าของขายในราคาไร่ละ 2,500,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ เข้ามาดูมาชมกันเลยค่ะ ถ้าชอบก็ต่อรองกับเจ้าของได้เลยค่ะ สวนผลไม้และสวนทุเรียนแปลงนี้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งเลยนะคะทุกคน ภายในรัศมี 5-6 กิโลเมตรก็มีคาเฟ่ชื่อดังหลายแห่งเลยค่ะ คาเฟ่ก็สวยมากๆเลยค่ะ มีที่ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะคะทุกคน เป็นแหล่งชุมชนค่ะ แต่ว่าเมื่อเราเข้ามาในพื้นที่แปลงสวนผลไม้แล้วนะคะ เราก็จะพบกับความสงบและเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ เดินทางก็สะดวกค่ะ มาจากกรุงเทพก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ ห่างจากรังสิตฟิวเจอร์ประมาณ 100 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากสถานีตำรวจนาหินลาดประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลตัวเมืองนครนายกประมาณ 22 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับสวนทุเรียนนะคะ แล้วก็ผลไม้แบ่งขายค่ะ แต้วฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0847793287 ค่ะสวนผลไม้นะคะ พร้อมเก็บพร้อมทานค่ะ แต่ว่าก็มีบางต้นนะคะที่ยังไม่ได้ให้ผลค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ แต้วฝากแปลงสวนผลไม้แบ่งขายแปลงนี้ไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้แต้วไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามช่องของแต้วไว้ด้วยนะคะทุกคน Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ